สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 412 นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาให้รับชมหลายรายการเลยนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันเลยนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับที่ลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่7นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่8นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่8นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่9นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่9นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่10นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่10นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่11นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่11นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่12นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่12นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่13นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่13นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่14นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่15นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่20นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่23นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่28นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่28นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่32นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่40นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่41นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่42นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่42นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่43นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่43นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่44นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่44นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่45นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 48 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 49 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 50 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 50 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 51 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 51 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 52 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 52 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 53 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 53 นะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะจ๊ะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจ้า